ประเทศไทยไม่มีต้นทุนด้านพลังงานของตัวเองเลย คุณเชื่อผมไหม ภาคอีสานใช้ไฟจากไหน ลาว เราเคยดูถูกมัน มึงไม่ขายไฟให้กูกูยังไม่ส่งปลาร้าให้มึง มันไม่ได้กินปลาร้าแล้วครับ มันกินแซนด์วิช มันกินพิซซ่า มันกินนี่แบบคนไทย แล้วลาวสุดยอดของเรื่องของพลังงาน แล้วถ้าพัฒนาประเทศที่ไม่ขายให้ไทยล่ะหายนะเกิดทันที ภาคใต้และภาคตะวันตกส่วนใหญ่ใช้แก๊สผลิตไฟจากพม่าและมาเลเซียนะครับ นี่คือประเทศไทยชอกช้ำและเจ็บช้ำที่สุด ถามว่าต้องสร้างโรงไฟฟ้าอีกกี่โรงจึงจะพอสำหรับคนไทยใช้ ฮัลโหล ห้องนี้สัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดี ต้องสร้างโรงไฟฟ้าอีกกี่โรงจึงจะพอให้กับคนไทยใช้ครับ บอกเลยครับ สร้างเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ สร้างเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ ฟันธง เพราะอะไร เพราะคนไทยไม่รู้จักคำว่าประหยัด คุณจำเงินเดือนเดือนแรกที่คุณเข้าทำงานได้ไหมครับ เดือนเท่าไหร่ครับ 2,000 กว่าบาท ตอนนั้นยังมีเงินเก็บนิดหน่อย และคิดว่าถ้ากูเงินเดือนถึงหมื่นกูคงมีเงินเก็บเยอะ ทำงานผ่านไป 20 ปีเงินเดือน 30,000 กว่า อะไรกันครับ กูไม่พอใช้เหมือนเดิม นี่มากกว่าเดิมด้วยนี่ไง เพราะนั้นสร้างโรงไฟฟ้าอีกกี่พันโลก็ไม่พอใช้ ถ้าคนไทยไม่รู้จักคำว่าประหยัด ถูกต้องไหมครับ เรามักพูดกันเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าหัวที่สุดยอดมาก เราทำเป็นแค่ลมปาก แต่เราไม่เคยปฏิบัติกันจริง ๆ เลย ใช่ไหม ใช่